ขายรถ Mercedes-Benz นะคะ truck แล้วก็ bus ด้วย แล้วก็ของเราเองไม่ใช่ว่าขายแค่แท็กซี่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นมินิบัสหรือว่าตัวยาวตัว เจ็ด เมตร แปด เมตร หรือว่า สิบสาม เมตร ที่พี่ๆต้องเปลี่ยนในอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมสนใจเราได้ เพราะว่าเรามีทุกอย่างและอีกอย่างเนี่ยคือเราเราต่อเองด้วย เราเป็น dealer โดยภายใต้ Daimler Commercial Vehicle Thailand ประเทศไทยนะคะ ก็เป็น dealer อย่างเป็นทางการในการขายแท็กซี่มินิบัส truck นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเราต่อเองด้วยอย่างที่เห็นด้านซ้ายมือนะคะ รถสีขาวๆ Mercedes-Benz ค่ะ ก็ตัวที่นำมาโชว์เนี้ยเป็นแชสซีรุ่น โอ เอฟ เก้าหนึ่งเจ็ด โอ เอฟ เก้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยดียังไง คือมันเป็นแชสซีของยุโรปของ Mercedes-Benz เลย ที่ทำมาเพื่อมินิบัสแล้วก็พวกพี่ๆรถบัสโดยเฉพาะมันจะมีความนิ่มในแบบของมัน เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ มันมันทำเฉพาะมาเพื่อสิ่งนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองขึ้นไปดู เราก็มีหลายราคานะคะ ตั้งแต่ธรรมดาแล้วก็เป็นแบบ standard แล้วก็พิเศษด้วย ยังไงก็ฝากมินิบัสกิจเศรษฐีด้วยนะคะ ก็เราวันนี้เรามาแบบเรียบๆนะ ยังสู้พวกพี่ไม่ได้ แต่แคทก็หวังว่าวันหนึ่งมินิบัสของกิจเศรษฐีก็จะได้แต่งแบบนี้บ้าง ยังไงก็ขอความอนุเคราะห์แล้วก็ขอความเมตตาจากพวกพี่นะคะ ถ้าใครอยากแต่งรถ Mercedes-Benz ให้เป็นแบบที่พวกพี่ตับตาบแบบนี้เนี่ยแคทก็ยินดีมากๆ แล้วเราก็อยากจะสนับสนุนแบรนด์ไทยแล้วก็คนไทยด้วยกันยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ย อ่า
เรียนเชิญเลยนะครับทีมงานวรินทร์ครับนำรถเข้ารู้แข่งได้เลยนะครับผม
ครับผมเรียนเชิญนะครับ รถที่จะลงแข่งสมัครรุ่นต่อไปเรียนเชิญนะครับ
นำรถเข้าลู่การแข่งขันได้เลยนะครับสำหรับทีมงานถัดมาตรงนี้ทีมงานวรินทร์เทเวลครับ
วริศรเชเวลครับผม เรียนเชิญครับผมนะเอารถเข้าซองแข่งขันเลยครับ
จบจากทีมงานวรินทร์เทเวลนะครับจะเป็นในรุ่นของ สิบห้า นิ้วสี่ดอกนอกรถตำแหน่งเหนือแชมป์สี่นะครับ
ครับผม
ขุนแผนไก่โอเพ่นนะครับ
ครับ อย่าลืมนะครับโชว์ของนะครับใครอยากโชว์
นะครับในช่วงนี้ขอความกรุณาทุกท่านนะครับสำหรับการเปิดเสียงเพลงนะครับขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับผมค่ำคืนนี้ได้เปิดกันแน่นอนนะครับสำหรับท่านใด เส้นคันเส้นเส้นปีครับเส้นปี เส้นปีนะครับห้าร้อยบาทหนึ่งเพลงนะครับผมลุ้นรับแบตเตอรี่นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับสำหรับท่านใดจะลองมาในรุ่นของโชว์ของนะครับ
รุ่นโชว์ของนะครับผมผมถือกระดาษปากกาอยู่นะครับมาติดต่อผมที่นี่เลยนะครับ
มาง่ายๆครับกับตังค์ห้าร้อยบาทมาหาผมเลยนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมจะบอกครับผมว่าวิธีการยังไงถึง จะได้แบตเตอรี่นะครับ อันดับหนึ่งของยอดไลค์มากสุดครับผมคือแบตเตอรี่หนึ่งลูกครับผมนะ เราจะถ่ายวีดีโอแต่ละคันของรุ่นโชว์ของนะครับผมลงที่เฟซบุ๊กนะครับ แล้วจะดูยอดไลค์นะครับผมคันไหนนะครับผมที่ได้ยอดไลค์สูงที่สุด คันนั้นจะเป็นผู้ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งของรุ่นโชว์ของไปนะครับ ใช้กรรมการตัดสินสื่อมวลชนทั่วไปทุกคนครับผมเป็นคนตัดสินนะครับ
โอ้โหเหมือนจะเหนื่อยนะครับ
มึงไม่ทำงานเลยคุณพี่ชัย
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณหนองโม่เขาเปิดไมค์ไม่ได้ครับผมโอ้โหเพิ่งเห็นนะครับเฮ้ยไมค์นี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยแลกกันไหม สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะโอเคไมค์ตัวนี้ดีสุดนะครับอ่ะมันก็ยี่ห้อเดียวกันคู่ด้วยกันนี่หว่านะครับ
อ่ะพี่จ๊อบครับพี่จ๊อบมาแล้ว
อ่า เอาเดี๋ยวยกหน้าที่นั้นให้เขาครับคุณอลงกรณ์โพชัยเลิศครับผม
อ่า คุณเอาเจริญครับผมครับ
นะครับ
เอ็ม ซีพินตี้
เรา เรา บางทีเนี่ยพี่ไม่มีครอบครัวเหมือนเขาพี่อาจจะไม่รู้สึกว่าการที่รักครอบครัวรู้สึกก่อนดาวรู้สึก
ใช่ครับ
พ่อแม่ลูกนะครับเออ
อยู่กันเป็นครอบครัว
นะครับ เออเมียผมตายไปแล้วครับ
ครับโดนรถชนตายเมื่อเช้าในชี้ที่ข้าว
ตายเมื่อเช้าเองครับถอยรถตู้ชนนี่ตายห่าไปแล้วครับผม
ที่แตกอยู่หน้าบ้านจะได้ไปเก็บครับ
นะครับ ครับผมนะครับวันนี้ครับบรรยากาศของเรานี่มันต้องคึกคักนะครับคึกคักนะครับสื่อมวลชนนะครับมากมายและทุกวันนี้นะครับโลกโซเชียลมาแรงมากเลยครับไม่ต้องพกกล้องราคาเป็นแสนครับเพียงแค่มีโทรศัพท์นะครับเซ็นออกรุ่นแบบเล็กๆสามารถบันทึกภาพไลฟ์สดได้เราก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากไลฟ์สดในงานนี้ด้วยกันนะครับผม
เรียนเชิญคุณกาวลิทองเลยนะครับ
อ่านี่
ได้เวลาแล้วนะครับผม
ครับผม
รถหนึ่งคันนะครับผม
นี่ รอเรือต้องยาวกว่านี้ครับผม